Bang up with the text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt.
แยกย้ายดีกว่า ซื้อซิมใหม่ด้วยนะ อย่าย้ายละ อ่ะแล้วก็บล็อก กูบอกเลยนะกูไม่สนนะไปเลยแหละไอ้เหี้ย เนี่ย แล้วก็บล็อกเฟซผมไปละ 3D 2Y แยกย้ายเมื่อเราแบบแยกย้ายแล้วเรามาเจอกันใหม่เมื่อเราเติบโตอะ แป๊บนึงนะพี่ปิดเสียงแป๊บนึง
โอเคครับ
อ่ะคนดูฟังผมนะ มึงดูความแบบความไร้สาระ ความไร้สาระเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้แกที่กูไม่อยากจะ stream อ่ะกูรู้สึกว่ากู stream แล้วกูไม่สนุกกู stream แล้วกูเครียด มันต้องมีเรื่องอะไรให้กูเครียดอ่ะคนดูเข้าใจปะ คนดูกูถามจริงๆมึงดูออกไหมว่ากูแบบกูเล่นเนี่ยกูหาคนเล่นหาอะไรแบบ หาแบบแบบเป็นมาเป็นน้องมาแบบ คุยเล่นแบบแหย่เล่นอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงนี้ก่อนได้ปะ คือคนดูแม่งก็ดูออก กูเชื่อว่าคนดูส่วนมากก็ดูออกว่า มันคือคอนเทนต์เว้ย เนี่ยแล้วกูก็รู้สึกว่าแบบมันเสีย mood กู stream ไม่ออก คือผมก็ไปแบบคุยไปเรื่อยอ่ะคนดูคิดดูนะเว้ยถ้าผมต้องโดนตีกรอบคอนเทนต์ แบบพูดอะไรไม่ได้แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ กวนตีนไม่ได้แบบปั่นไม่ได้แบบ พูดทะลึ่งลามกอะไรสไตล์ผมไม่ได้อ่ะมันเหมือนผมโดนตีกรอบอ่ะแล้วผมไม่สามารถ stream ให้มันสนุกได้เว้ยแบบในความรู้สึกผมนะ อยู่วอตเล่นอย่างเพลินแบบโฟโฟใช่ ผมรู้สึกว่าตอนอยู่วัดอะผมไม่เคยทะเลาะแบบทะเลาะบ้างเว้ยแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะหนักอะไรแบบพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเหมือนผม stream ปุ๊บ เหมือนแบบทะเลาะเลยแบบ มีเรื่องทะเลาะตลอดอะ ทั้งที่เมื่อก่อนแฟนผมไม่เคยมายุ่งนะเรื่องแบบเรื่องการ stream หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบคือผมเคยคุยกับแฟนว่าเวลาผม stream อะผมรู้ว่าผมเล่นยังไงผมรู้ตัวใช่ไหมว่าผมเล่นยังไง ผมก็เลยจะคุยกับแฟนว่าถ้าอย่างนั้นอะ เอาอย่างนี้อย่าไม่ต้องเข้ามาดู stream นะ ไม่ต้องเข้ามาดู stream ผมนะแต่แบบเชื่อใจผมว่าผมแบบไม่ทำอะไรอย่างนั้นคนดูเชื่อป่ะตั้งแต่ผมเริ่ม stream ตั้งแต่นีโม่ ผมกล้าพูดเลยผมไม่เคยไปยุ่งกับผู้หญิงคนไหนแบบว่าอ่ะผมเคยแบบว่า ลง stream มาอย่างเงี้ยผมก็บอกตรงๆเลยนะบอกผมมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยผมเคยแบบตอนอยู่แฟมอะกับคนนึงอะแบบขอบคุณมากนะที่มาเล่นด้วยอะไรวันเนี้ย จำได้ว่าวันนั้นแบบคนดูแบบเยอะ กับคนชื่ออะไรอะแก้มใจก่อนที่จะทะเลาะกับเขาอะ ผมก็บอกเลยบอกว่าแบบขอบคุณมากที่แบบมาผมจำได้ว่าเขาก็พูดทะลึ่งอะแบบสู้มืออะ พูดแบบสู้มืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบพูดทะลึ่งอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่อยากให้เขาแบบ รู้สึกว่าผมไปพูด เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบว่าให้มันแบบพูดให้เขารู้ว่ามันเป็นคอนเทนต์อะ แบบลงโกผมก็คุยกับเขาแล้วบอกขอบคุณมากนะครับแบบที่มาเล่นด้วยกันวันนี้อะไรเงี้ยแบบพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่เดี๋ยวผมไปก่อนนะอะไรเงี้ย อันนี้มันแบบนับวันมันยิ่งแบบมันยิ่งไม่ใช่ไหม ดูผมบอกไม่ถูกอ่ะ แล้วพอมาเข้ามาดูนะเห็นคอมเมนต์คนดูผมนะ รับไม่ได้ เห็นแบบคนดูแบบพิมพ์อะไรถึงตัวเองอะ รับไม่ได้อีก แบบคนดูพิมพ์อะไรถึงตัวเองอะรับไม่ได้แบบว่า เวลาไปไหนมาไหนนะไป แบบหาตะหรือไปต่างจังหวัดผมพาไปตลอดแบบไม่เคยแบบปิดบังไม่เคยอะไรใช่แบบ หลายอย่างว่ะไอ้เหี้ย บ่นเมียซะแล้วไม่ได้อยากจะบ่นหรอกแค่แบบบอกเฉยๆว่าเหตุผลที่มันไม่ค่อยได้ stream อ่ะมัน stream แล้วมันไม่สนุกเข้าใจป่ะผมก็รู้ว่าตัวผมเล่นไม่ flow เหมือนเมื่อก่อนเว้ย เพราะเวลา stream แล้วผมเหมือนมันห่วงหน้าพะวงหลังมันก็แบบเวลาผมทำอะไรมันเหมือนโดนจับตามองตลอด เนี่ยตอนนี้เนี่ยกูกลายเป็นคนโสดของจริงแล้วเนี่ย มึงก็ดูเอาไว้เหี้ย มึงไปดูสถานะในเฟซอะเอากูโสดจริงนะ ตอนนี้กูโสดจริงกูบ้าเลยแหละเหี้ยกูไม่สนด้วยกูเล่นหลังกงหลังโกเหี้ยอะไรกูทำหมดอะกูเหี้ยอะไรแหละ เอามึงก็ไปดูเอาก็กูโดนบล็อกอะ คิดถึงสมัยซัมเดย์จัดโอ้โหตอนซัมเดย์กูทำเหี้ยแบบเหี้ยเลยแหละเปิดวงเปิดว้าไปแบบโหดเรื่องทะลึ่งลามกจกกระเปดตึมอ่ะแบบ ไปแบบเข้าบ้านปูไปฟังสี่ฟังเซิงแบบอะไรแบบโอ้ยคนดูไอ้เหี้ยถ้าใครดูผมตั้งแต่สมัยนั้นนะแบบไอ้เหี้ยเยอะอะ ไปขอดูวาร์ปขอดูเหี้ยแบบดูเข้าไปส่องนมเหี้ยอะไรแบบโอ้ไอ้เหี้ยคืออันนั้นคือตัวผมอะตัวผมมันเป็นแบบนี้ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันปรับแก้ปรับแก้ปรับความเข้าใจกันใหม่ดูครับโอ้ขอบคุณครับ ผมจะพยายามนะ เอ้ย อะไรหลอดกระตุก โอ้เกมว่ะน้อง จบพลาด ดูตั้งแต่ Someday ถ้าคนดูตั้งแต่ Someday รู้ว่าผมเป็นยังไงไป แต่
หนูได้แล้ว
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
วันนี้จะครบกันหรือเปล่า
ไม่อยากคิดว่าคิดแล้วก็ ช่างแม่งอะ เอาไงก็เอาอะให้อนาคตมันเป็นของผมมันเป็นไปตามที่ผมแบบ ที่มันควรจะเป็นอะ ผมไม่อยากไปคิดกับมันเยอะเยอะละ
แป๊บนะพี่มีคนโทรมา
เออรับเลยน้องพี่ แม่งคงคิดว่าผมแบบ จริงจังอะคงคิดว่าผมแบบเวลาผมเล่นกับใครผมจะต้องไปแบบไปมีอะไรกับเขาอะไรงั้นมั้ง ไม่งั้นน่าจะรู้ว่ากูเป็นไงฮะ ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงอะกูสาบานเลย เคยไปแบบมั่วทรงมั่วซีอะไรกับใครอะ ดูตั้งแต่เมียไม่หึง ในช่วงเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้าช่างแม่ง มันอวยพรให้ผมละ ฟังนะมันอวยพรให้ผมโชคดีละ เดี๋ยวกูได้โชคดีแน่เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวสักพักมาโผล่หน้าบ้านกูอีก ข้าวหมด เดี๋ยวสักพักแม่งมาโผล่หน้าบ้านกูอีก จีนเอ้ย น้อง เออ กูจะรั่ว
มาแล้ว
เออพูดจริง
ไปรับโทรศัพท์มา
เฮ้ยข้าวจะหมดว่ะมีคนขายข้าวป่ะน้อง
โหเป็นภาระอีกแล้ว
มีข้าวไหมล่ะ
ไม่มี
เอออย่ามีเลย
เดี๋ยวหนูหาแล้วทั้งวันเนี่ยไม่มีคนขายเลย โพสต์ก่อน
เก็บปูนนี่ซีรีน ซีรีนเอ้ย
ก็โพสต์หาข้าวให้พี่อยู่ไง ไม่มีคนขายเลยอ่ะ
พี่เห็นแฟนพี่โพสต์ยังโพสต์ว่าอะไรวะ โพสต์ว่าอะไรวะ
อีกสี่ถุง ถ้าพี่ก๊อตไม่พลาดป่านนี้ครบแล้ว
ขาดกี่ถุง
สี่
พูดได้พูดไปเดี๋ยวนี้พูดบ้างเออให้พูดเลยพูดไปเลย พูดเลย พูดเลยพูดเลยจริงๆ พูดไปโลด เรื่องให้เหลามีเยอะ
ไปนั่ง
พูดเล
ลงอยู่นั่น
ยเนี่ยเห็นปะพอผมพูดอะไรไปอ่ะมานั่งดูพอมานั่งดู เอาคำพูดผมไป เหน็บแนมไปแซะ ไปนั่งคิด พูดเลยพูดโลดให้มันจบกันไปเลย ปะน้องพี่ขึ้นมา
พี่ยังโอเคใช่ไหมเนี่ย
ให้มันจบ โอเคทำไม
มีคนมาบอกนิดหน่อย
พี่โนสนเลยแหละตอนเนี้ยโนสน no care อะ
มันเป็นเพราะหนูหรือเปล่าหรือว่าเราทำอะไรกันไม่ดีหรือเปล่าหรือว่า
ไม่เกี่ยวมันเป็น ไม่เกี่ยวหรอก
หนูก็ไม่ได้อะไรนะหนูก็
พี่รู้ว่าเองก็มันก็เล่นมันก็คอนเทนต์ทั้งคู่อ่ะใช่
คอนเทนต์อ่ะ
ไม่เองมันไม่เกี่ยวกับเองเว้ยมันไม่เกี่ยวกับเองไม่ต้องไปคิดเลย
อืม เดี๋ยวพอแบบคนอื่นเขาจะมองแบบ
คือมัน
<tsk> หนูทำให้พี่เป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้ไม่เกี่ยว พี่ก็มองเองเป็นน้องพี่คนหนึ่งอ่ะมันก็เล่นสนุกอ่ะก็เหมือน
คิดมากอ่ะ ไอ้ขนาดเมื่อกี้ก็ตอนยังไม่โกจำที่หนูถามได้ไหมว่า แบบ อะไรนะพี่แบบเคยรู้สึกไหมพี่บอกว่าไม่เพราะว่า พี่แบบ รักแบบหนูรักแฟนแบบว่ารู้สึกผิดมากกว่าอะไรอย่างนี้ถ้าทำลงไป
ใช่ใช่
เออหลังโกยังพูดอย่างนั้นอยู่เลยอะ
โอ้ยเองไม่ต้องไปพูดอะไรหรอกไอ้แบบมัน
ไม่มีทางเลย
คือมันคือคนมันไม่เข้าใจอะคนมันงี่เง่าอะเองเข้าใจปะมันพูดอะไรไปมันไม่ได้อยู่แล้วเว้ย
อืม
แต่ว่าคนมันจะแบบว่า คนมันจะ อคติกันอ่ะมันพูดอะไรไปมันเท่านั้นแหละ อ่ะพี่เห็นเองบอกว่าเองแบบเองตั้งใจมากนะ stream ตอนแรกอะพี่ก็ไม่ได้ stream หรอกวันเนี้ย เองบอกพี่ว่า หนูตั้งใจมากนะหนูตั้งใจ stream แบบอยาก stream แบบพยายามแบบทำทั้ง TikTok ทำ TikTok ทำ <coughs> ทำอะไรอะที่เองบอกอะ
ทำช่องเพิ่งมาเริ่มทำใหม่
เออทำช่อง ทำทวิตแล้วก
ทวิต็ใช่
stream TikTok มาก่อนแบบอยากมีฐานคนดูอะไรเงี้ยพี่ก็คิดว่าเออไอ้ช่างงั้นก็วันนี้ stream แบบเล่นกับเองหน่อยก็ได้เว้ยเผื่อแบบมันจะมีคนดูแบบไปดูเองบ้างอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแบบพี่ก็ไม่นี่หรอกเพราะพี่รู้ว่าแบบ คือมัน stream ไปก็เดี๋ยวก็ พี่ก็ทะเลาะกับแฟนอีกเพราะช่วงพี่ไม่ได้ stream มาช่วงหนึ่งละแบบมัน stream แล้วมันมีปัญหาบ่อยเองเข้าใจปะ
อืม เข้าใจแบบหนูนั่นแหละหนูก็พยายามทำไปเรื่อยๆนั่นแหละที่บอกพี่ตอนนั้น
เออสู้ๆเองเชื่อพี่การ stream มันเป็นการแบบเดินทางไกลเว้ยแบบแค่อย่าหยุดเดินพอมันจะสำเร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละก็ไม่ อย่าไปแบบอย่าไปเครียดกับมันเยอะ
อืม ไม่เอาเรื่องพี่ก่อนดีกว่าเป็นแบบเป็นห่วงพี่มากกว่าตอนนี้
โอ้พี่ไม่เป็นไรหรอกถ้ามัน เรื่องแบบเรื่องแบบนี้มันถ้ามันจะ <laughs> มันจะไอ้นี่ก็แบบถือว่ามันเป็นความรักของเด็กแล้วกันถ้ามันแบบจบ แบบจบโง่ๆไม่ซีเรียส
ไม่ หนูไม่อยากเอ็น ไม่อยากพูดยากอ่ะ ไม่อยากเป็นแบบสาเหตุไง
โอ้มันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่สา มันไม่ใช่สาเหตุอะไรอย่างนั้นหรอก เป็นเพราะพี่มากกว่าไม่โทษใครหรอก เออเออเออ ใจเย็นพี่ โอ้ คืออ่ะก่อนผมจะ stream นะ
11 นาทีที่ฉันรอเธอ
โอ้ยเฮียนานจัด ก่อน stream อ่ะน้องมันถามผมว่า
ต้องอดทนมาแค่ไหน
ก็ผมก็คุยกับเรื่อง stream อะไรเงี้ยแหละเรื่อง stream กับไอซีรีน่ะมันก็บอกผมว่ามันทำมานานแล้วมันแบบพยายามมันอยากแบบเป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย แบบอยากทำให้แบบว่ามันมีฐานคนดูของตัวเองอะไรเงี้ย อืม ก็คุยกันเรื่อง stream นั่นแหละแล้วน้องมันก็ถามผมว่าแล้วตอนพี่เล่นอ่ะพี่แบบรู้สึกไหมรู้สึกแบบว่า อ่ะก็ตามภาษาผู้ชายแล้วผู้ชายเวลามัน มันถามผมก่อนว่าผมมีแฟนไหมผมก็บอกว่ามีมันมีอยู่ครั้งนึงอ่ะ ตอนผมไม่ stream ใช่ไหม เหมือนซีรีนอ่ะมันมา
กี่นาทีอะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เครเลย
8 นาที มันมีอยู่ครั้งนึงอ่ะผมมาเจอมันมาก่อนแล้ว
เค คนรอก็ท้อเป็น
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวพี่คุยกับคนดูแป๊บ มันมีอยู่ครั้งนึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ได้ครับเอาเลยตามสบาย
มันมีอยู่ครั้งนึงมันมาร้องเพลงให้ผมฟังแล้วมันก็มาจีบผมอ่ะ เหมือนมันไม่ใช่เชิงมาจีบหรอกมันเหมือนมากับไอ้กะปิอ่ะมาคุยแบบ เชิงแบบว่ามีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่า ร้องเพลงให้ฟังถามผมว่ามีแฟนหรือยังผมก็บอกมันว่า มีแล้วครับผมรักครอบครัว คือตอนนั้นผมไม่ได้โกงไงผมก็พูด อะไรของผมไปแบบว่า ไปอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยเออแบบว่าคิดว่าผมแบบ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบว่าคือผมจะพูดไงต่อหน้ากับรับหลังผมก็เหมือนกันอ่ะคือตอนผมไม่ stream ผมก็ ไม่ได้อะไรอ่ะตอน stream ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะ ถามมันได้นะอันเนี้ย ผมก็เอองงไอ้เชี่ยมัน เออผมไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่แบบไปแอบเล่นหลังโกแบบอะไรอย่างนั้นเว้ย เออแล้ววันนี้มันก็มาถามผมว่าเออพี่เวลาพี่ stream อ่ะพี่แบบไปแบบไปเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยถ้ามีแฟนพี่มีแฟนอยู่แล้วพี่ไปเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ย พี่แบบไปชอบเขาไหมไปแบบว่าเคยแบบไปแบบเผยใจไปรักเขาไหมพี่ก็บอกว่าไม่ ไม่เพราะว่าพี่บอกว่าพี่รู้สึกผิด คือมันไม่ใช่การแบบว่าคือถ้าพูดอย่างนี้มันก็เหมือนแบบว่าเออเป็นแบบเหมือนผมเตรียมกับน้องมันมาเล่นหรือเปล่าแต่จริงๆมันแบบ เหมือนแบบเป็นการคุยกันมากกว่าเว้ยเขาใจป่ะคนดูคืออันเนี้ยมันเป็นแบบเรื่องแบบที่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ เออถ้าคนดูแบบ อันนี้มันก็เหมือนแบบมันก็เหมือนเตรียมเลยเนาะเออพูดตรงๆ1 นาทีนะ
โอเคหนูจกเองก็ได้
เออเออเองจบไปเดี๋ยวพี่จบพลาด
โอเคครับ
คนดูเข้าใจว่าคอนเทนต์เออมันก็ประมาณนั้นแหละมันก็เป็นอะไรประมาณนั้นอะ เพราะก่อนที่ผมจะขึ้น stream ผมก็พามันไปเล่น เล่นเทรน training อะไรแบบคุยกับมันอะ คุยเล่นกับมันอะ คือพี่ชายของไหมครับไม่ก็ตามนั้นแหละ มันเป็นเพราะความไม่นี่ไม่เข้าใจแบบไม่เชื่อใจอะไรอย่างงี้มากกว่าผมไม่โทษแบบคนดูไม่โทษอะไรหรอก ไม่โทษแค่ตัวเองอะ บางทีความซื่อสัตย์มันก็ไม่มีค่าไงคนดูเข้าใจปะ โอ้ยผมโนสนเลยแหละผมก็ ถ้ามันจะจบมันก็ต้องจบอะมันอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะให้ผมทำไงมันทำอะไรไม่ได้อะ ผมก็ต้อง move on อะเออถ้ามันจะเลิกกันอะเข้าใจใช่ปะ อายเร็วให้ก็ได้เออถ้าเขาดีหลายอะอายเร็วให้ก็ได้อะ อะไรอีกพี่อะ อะไรอีกพี่ไม่เอาหรอก โอ้ ผมก็อยาก stream มันก็เนี่ยมันก็เหตุผลหนึ่งที่ผม คือ มันก็หลายเหตุผลเออแต่อันเนี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้มา stream เข้าใจปะ อืม มันก็ทำให้ผมเครียดอะ เออมันก็อาจจะมีที่คนดูบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมแบบ
ไม่เห็นใช่ไหมพี่
มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่านั่งดูบอลแบบติดบอลเออช่วงนั้นที่ผมไม่ stream ก็เกี่ยวกับเรื่องบอลแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีเรื่องแบบว่า คือเข้าใจป่ะแบบ แฟนผมเข้ามาหาผมในเกม อ่ะแฟนผมเข้ามาหาผมในเกม แล้วก็บอกว่าผมไม่มีเวลาให้อ่ะผมก็ยอมรับว่าผมไม่มีเวลาให้แต่ว่าผมไม่อยากให้แฟนผมอะมาเล่นเกมเข้าใจปะ ผมไม่อยากให้แฟนผมมาเล่นเกมผมพูดตรงๆ FiveM ถ้าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับมันไม่ได้อะไรกับมันมันเป็นเกมที่แบบพูดตรงๆนะมันดูดชีวิตชิบหายเลย แล้วแบบหลายๆคนก็ทะเลาะกันเพราะว่า FiveM เข้าใจปะหลายๆคู่ ผมก็เลยแบบไม่อยากให้แฟนอ่ะมาเล่น โหทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวโหทะเลาะกันหนักแบบ หนักจัดอะแบบมาบอกผมว่าเออทำไมถึงไม่แนะนำคือผมอะผมไม่ได้อินกับ FiveM ไงคนดูผมเข้ามาผมแค่ ถ้า stream ก็คือ content ถ้าไม่ stream ผมก็เข้ามาแบบทำอะไรของแก๊งให้มันเสร็จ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 ก็เข้ามาเก็บเงินกู้เข้ามาเล่นบาร์รับบาร์อะไรแบบอะไรที่มันมีเงินส่งแก๊งอะไรเงี้ยผมก็เข้ามาให้มันเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็ออก แต่แฟนผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงคือแบบแฟนผมเหมือนอินอะเอาพูดตรงๆเลยเหมือนอิน FiveM อะมาบอกผมว่าไม่แบบไม่มีตัวตนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมไม่บอกเพื่อนไม่พาไปแบบ พาไป พาไปบอกลูก ว่านี่เป็นใครทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ รู้สึกไม่มีแบบ ตัวตนอะไรเงี้ยทั้งที่ผมอะรู้สึกว่ามันไร้สาระเว้ย ตรงๆเลยโลก FiveM มันไร้สาระแบบว่า มันไม่ได้สนุกอะไรอย่างนั้นน่ะมันจะพูดยังไงวะไอ้เหี้ย เออแบบทะเลาะกันหนักเลยก่อนหน้านี้แบบโอ้โหทะเลาะมันแบบชิบหายไปแหลกเลยอะ อ๋อขับไม่ออก เออมันเป็นอารมณ์นั้นเว้ยมันทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมทำให้ผมแบบไม่ค่อยอยากจะ stream เว้ย แล้วผม คือเวลาผมมันก็น้อยอยู่แล้วอะคนดูเข้าใจปะ ได้แล้ว อยากเห็นภาพที่พี่ปรับเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง ดูชีวิต คนดูด้วย เออก็อาจจะจริงนะ ที่สอเสือพูดก็อาจจะจริงเขาก็อยากมีส่วนร่วมในชีวิตของก๊อตไงในสิ่งที่เป็นงานแค่เข้าใจกันคนละมุมอันนี้ก็น่าจะเกี่ยวแหละ ไม่น่าจะก็เกี่ยวแหละก็คืออยากแบบ อยากให้อยากแบบมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งคือแบบ อยากให้โฟกัสแบบข้างนอกมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆก็แฟนผมก็อายุเยอะแล้ว อายุเยอะกว่า ผมอะแล้วก็อายุเยอะแล้วด้วยแบบเข้า30แล้วอะ ผมไม่อยากให้แฟนมานั่งเล่นเกม มันแบบ อ่ะคนดูคิดดูนะแบบว่าแฟนผมโพสอะไรอย่างเงี้ยแฟนผมอะ ในเฟซอะในเฟซ OC นะเฟซ OC อะ เขาเรียกว่าอะไรก็มีแบบ add เฟซ IC แบบเอาเฟซ OC ไป add เฟซ IC อะไรเงี้ยเข้าใจปะ แล้วแฟนผมโพสอะไรทีนึงอะ ก็จะมีแบบพวกแบบเฟซ IC อะมาพิมพ์มาเมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ย ผมรู้สึกแบบว่า เออมันแบบมันไม่มีเพื่อน OC มาเมนล่ะคนดูแบบมันเหมือนแบบว่า มันจะตลกไหมมันก็ตลกแหละมันก็ดูตลกแหละแต่แบบ เอาจริงมันแบบว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าท่า ผมแค่อยากให้แฟนผมมาโฟกัสแบบไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องแบบเรื่องเกมเรื่องอะไรเรื่อง stream ผมไม่แค่โฟกัสแบบ ใน way ของตัวเองแบบที่คนโตเขาแบบความรักที่มันโตแล้วอะ เออแบบแฟนผมหัวอะไรแล้วมันก็มีแบบพวกเฟซที่เป็น IC มาพิมพ์อย่างเงี้ยเออมันควรจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่า คือพิมพ์ที่มันไม่ใช่พิมพ์แบบอันสองอันนะมันพิมพ์แบบสามอันสี่อันอย่างเงี้ยแบบสามสี่คนมาเม้นอะแล้วผมรู้สึกอะไอ้เหี้ยแบบว่าไอ้สัสเอ้ย มันรู้สึกแปลกๆอะ เออมันแบบมันมาพิมพ์กันยาวๆอย่างเงี้ยแบบ เออแล้วเพื่อนแฟนผมแบบที่เป็นเพื่อน OC เขาแบบไม่รู้สึกแปลกๆหรอแบบพวกแบบเฟซการ์ตูนมาพิมพ์ อายุก็30แล้วเล่นเฟซ IC กูรั่วเลยไม่เขาไม่ได้เล่นเฟซเขาไม่เล่นเฟซ IC เขาเล่นเฟซ OC แต่ว่า เฟซ OC เขาอะไปรับเพื่อนแบบที่เป็นเฟซ IC ไงเข้าใจป่ะ เออแล้ว ก็คนใน IC เหล่านั้นนะเขาก็มาพิมพ์อะไรอย่างนี้เพื่อนๆเขาในเกมอะ แต่ว่าความที่มันแบบว่ามันดูแบบไม่ใช่ก็คือแบบมันเป็นเฟซ IC ไง แล้วไปพิมพ์ในเฟซ OC อะไรอย่างเงี้ย เออเรามีเพื่อนอะถ้าแบบ ผมว่าเข้าใจแหละมันก็คงแบบมันก็คงเอาเฟซ IC add กันไปอะเอออันนั้นผมไม่ติดอะไรหรอกแต่มันแค่รู้สึกว่ามันตลกเฉยๆว่า เออแฟนผมโตแล้วผมก็ไม่อยากให้แบบ คือผมอธิบายไงมันก็ไม่เข้าใจหรอกเฮีย พอเหอะ เหนื่อย แค่แบบไม่อยากให้แฟนแบบมาเล่นเกมมันแบบมันไม่ได้มีผลประโยชน์มันมีแต่เสียมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นนะณตอนนั้นนะที่ทะเลาะกันเรื่องเนี้ยนะ โหเรื่องจุกจิกอะไรแบบเยอะชิบหายแบบ ทะเลาะกันแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าตอนนี้ผมโสดแล้วกัน ผมโดนบอกเลิกแล้วนะอันนี้บอกก่อนนะอันนี้แฟนอันนี้เขาบอกเลิกผมนะเขา เฮ้ยเอ้าเราจบครบแล้วนี่หว่าเฮียลืมโทษ คือไม่ต้องร้องไห้ไปคนดู นั่นแหละความรัก5 ปีของผมมันจบแล้วเว้ย เฮ้ยเอาจริงๆนะผมมา stream อะผมตั้งเป้าหมายไว้แบบเป้าหมายเล็กๆนะว่าผมมา stream รอบเนี้ยผมอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วผมแบบอยากพาแฟนไปด้วย เออ แต่พอมันกลับมาแล้วมันมีปัญหาผมก็ไม่ค่อยอยากจะ stream เท่าไหร่ก็เหมือนแบบผมหลุดโฟกัสอะ จริงๆผมไม่ได้ทำเพื่อใครหรอก นั่นอันนี้คือความจริงก็อยากพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นก็คืออยากกลับมาเล่นเกมด้วยอยากกลับมา stream ด้วยแต่ว่าถ้าได้เงิน คือ stream พูดตรงๆนะเป็นสตรีมเมอร์ทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนทุกวันนี้มึง stream แทบตายเงินแม่งได้แบบเดือนนึงแบบ หมื่นสองหมื่นแบบโหไอ้เหี้ยมึง stream แทบอ้วก บางทีไม่ถึงหมื่นด้วย5,000อย่างเงี้ย3,000อย่างเงี้ยเดือนนึงอ่ะมึงอยู่ยังไงอ่ะ ถูกป้าคนดู คือผมกลับมา stream ผมก็อยากเจอคนดูด้วยอยากแบบอยากคิดถึงคนดูด้วยแบบว่า คิดถึง feel ที่แบบคุยกับคนดูตอบคนดูสนุกแบบว่าสนุกกับคนดูมีอะไรถ้าให้ทำแบบ คิดถึงเพื่อนด้วยคิดถึงแก๊งคิดถึงแบบพี่ๆเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยในแก๊ง แต่ว่าถ้าได้เงินมาหรืออะไรอย่างนั้นอะก็ คิดไว้ว่าจะไปญี่ปุ่นกับแฟนจะพาแฟนไปญี่ปุ่น แต่อันนี้มันไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ย ผมเคารพการตัดสินใจของเขานะเขาบอกว่าเลิกก็เลิกผมก็เลิก เพราะว่าที่ผ่านมาการเลิกครั้งทุกครั้งผมก็อธิบายตลอดอะไม่ใช่ว่าผมไม่อธิบายว่าสิ่งที่ผมทำคืออะไรแบบ คือแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยเว้ยเหี้ยเหนื่อย หลายอย่างอะมันหลายอย่างอะมันหลายอย่างอะ ช่างพ่อช่างแม่เว้ย เหี้ย อย่าร้องพี่ เรื่องมันเหนื่อย ไม่อยากพูดถึงละเหนื่อย